สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Lobster เมืองเหน่อทีวีนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตลูกกุ้ง อายุได้ 13 วันนะครับ ที่ สามารถกินเต้าหู้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ากล้องผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับนี่ น้ำค่อนข้างมีตะกอนนะครับ อันนี้เพิ่งย้ายมาเมื่อวานก่อนนะครับ ได้2 วันละ ถ้ายังเป็นตะกอนเยอะก็ผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมว่าผมจะย้ายอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวต้องดูอาการกุ้งอีกทีนะครับ แต่ก็ถือว่ากินอาหารตามปกตินะครับ ไม่ได้มี ผิดปกติอะไรนะครับ แต่เพียงแต่ว่าในสายตาผมก็คือน้ำมันค่อนข้างมีตะกอนนิดนึงนะครับ อันนี้ผม เพาะในถัง500 ลิตรนะครับ ถังลูกนี้นะครับ เป็นถังสีฟ้านะครับ แต่ซื้อในท้องตลาดก็ประมาณสัก 3,000 นะครับ ลูกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่มีก็นี่เลยครับ เพราะเนี่ยลังโฟมครับนี่ฮะแม่กุ้ง1ตัวนะครับ ออกไข่มาแล้วครับ ได้5 วันนะครับ นี่ ชวบนี่ฮะ นี่ครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยว แต่ตัวยังเล็กอยู่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่กุ้งแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็แม่กุ้งตัวนี้ก็มาแปลกนะครับ ก็คือ ออกไข่ ในคืนเดียวหมดเลยนะครับเคลียร์ไข่ทีเดียวหมดเลยคืนเดียวครับ ผมก็เลยโชคดีไปก็ตัวค่อนข้างเสมอนะครับนี่ฮะ ตัวไม่แตกไซส์นะครับ อันนี้กุ้งอายุได้5 วันนะครับ กินไรเก่งมากครับ เดี๋ยวเทคืนนะครับ เพาะกุ้งไม่ยากนะครับใครอยากเพาะกุ้งสนใจเพาะกุ้งเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อันนี้เราทำเป็นแบบคล้ายๆแบบง่ายๆบ้านๆ ไม่ได้ทำเป็นฟาร์มใหญ่นะครับทำเป็นแบบมินิฟาร์มนะครับ นี่ นะครับ โอเคครับ ผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจอยากเลี้ยงกุ้งก็ติดต่อสอบถามมาทางในเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้แล้วก็ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันให้กับคนที่ทำงานนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ